มันเห็นใน pattern ตั้งแต่แรกอะนะฮะ คือตอนที่มันไป peak แถว 1,700 1,800นู่นลุงก็บอกว่าเดี๋ยวเจอที่1,100มัน pattern มันบอกอะพอลงมาถึง1,100มันเริ่มขึ้นลุงก็บอกเดี๋ยวเจอที่2,000คนหลายส่วนมากก็นึกว่าพูดเล่น
อืม
ระยะยาวเนี่ยนะใจเย็นๆนะ2,000 2,000กว่าเนี่ยถึงแน่นะฮะ คือเวลาดูเทรนด์ดูอะไรไม่ต้องดูบ่อยอ่ะดูครั้งหนึ่งสักปีสองปีไปเลยแล้วถือยาวมันถึงจะได้กำไรเป็นเรื่องเป็นราวนะ มันถึงจะเป็นการลงทุน ไม่ใช่การเล่น นะ ถ้าลงทุนอย่างนี้เราก็เริ่ม เข้า long position ที่ พอมันลงไป bottom แล้วนะแถวแถวพันนะพอมันขึ้นมามีสัญญาณซื้อลุงก็แนะนำให้ซื้อทุกคนก็ไม่มีอะไรตามสัญญาณนะ ตอนนี้ก็นั่งเฉยๆมันก็กำไรขึ้นเรื่อยๆ นะ ก็เป็นไปตามคาดนะฮะ แล้วก็มันก็จะขึ้นต่ออีกเรื่อยๆเสร็จนะฮะ ในอนาคตอีกหลายๆปีข้างหน้าเนี่ย เสร็จจะอยู่ในขาขึ้นนะครับ ขึ้นแบบ
อืม
โอ้ ลูกหลานได้เหตุลูกหลานก็คงคุยกันอะว่าเมื่อก่อนนี่เสร็จต่ำกว่าพันซื้อได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> คือพันหนึ่งซื้อได้
อืม อืม
มันจะขึ้นเรื่อยๆครับไม่มีอะไร
ยังคาดหวังเหมือนเดิมคือเลเวล2,000น่าจะได้เห็น
ครับ คือลุงมาดูนะตอนที่มันเริ่มขึ้นนะลุงก็บอกว่า ถ้าทางเทคนิคนะฮะ เทคนิคเราไม่สนใจ fundamental ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีแต่ว่าเพราะเราไม่รู้เรื่องเราไม่มีความรู้
ครับ
ก็พูดไปว่าเป้าหมายมันอยู่ที่ 2,000 จะขึ้นมันขึ้นได้ยังไงถึงว่าประเทศเราเนี่ยมันเป็นยังไง นะ <laughs> มันแปลกๆอะนะ นายกก็อย่างเงี้ย รัฐมนตรีก็อย่างนั้นอะไรสงครามก็เข้ามาแล้วก็ลูกหลานคุณฮุนเซนก็มาปกครองเราอะไรพวกนี้มันวุ่นไปหมดแต่มันขึ้น ลุงก็พูดในหลายรายการว่า จากประสบการณ์ของลุงเนี่ยมันมีเรื่องใหญ่อยู่เบื้องหลังแต่เราไม่รู้ จนกระทั่งมันเฉลยแล้วเราถึงรู้ว่าใครเข้ามาซื้อวะตรงนี้ ตอนนี้ก็เริ่มเฉลยแล้วนี่ฮะต่างชาติเข้าเขาซื้อไปเยอะแล้วนะฮะ ต่างชาติเขาเห็นอะไร เขาก็เห็นเหมือนที่ลุงเห็นนะฮะว่าที่1,000เนี่ยเป็นเบส ประมาณนั้นน่ะ ก็ เขาซื้อไว้แล้วเขาไปรอขายนู่นนะตอน 2,000 กว่านะฮะ ส่วนพวกเราก็เล่นหุ้นซื้อขายขายกันอยู่นั่นนะ กำไรทีนึงนะ ทีละบาท2 บาทขาดทุนทีนึงเป็นหมื่นสองหมื่น <laughs> แย่เลยนะ เพราะฉะนั้นเสร็จเนี่ยนะฮะอยู่ขาขึ้นนะครับเตือนทุกคนไว้นะอยู่ในขาขึ้น
ครับแต่ท่านดูจากไฮรอบล่าสุดก็เหมือนวันนี้เหมือนเพิ่งจะเบรกขึ้นไปใช่ไหมคุณลุง
มัน close เนี่ยมัน break ตั้งแต่เมื่อวานนี้
ครับ
คือเดิมเนี่ยนะฮะเดิมเป็นอย่างเงี้ย เดิมก่อนที่มันจะ break นะฮะมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยลักษณะเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือน channel ขึ้นไปอย่างเงี้ย นะฮะแล้วมันจะยังไม่ดึง channel เข้ามาจนกว่าจะทำ new high ตอนที่มันอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันขึ้นไปตรงเนี้ยใกล้ทำ new high แล้วลุงก็บอกว่าถ้ามันทำ new high เนี่ยมันจะ bullish มาก เพราะฉะนั้นแถวนี้มันเอาไม่อยู่มันจะขึ้นไป new high จนได้ มันทำ new high จริงๆเมื่อวานนี้นะฮะเอา close เป็นหลัก เมื่อวานนี้ทำ new high ตรงนี้ พอทำ new high เสร็จเห็นไหม channel มันใหญ่ขึ้นทันทีค่อยได้มาตรฐานหน่อย ลุงก็พูดไปแล้วว่าวันนี้จะมีคนเข้ามาซื้อเยอะส่วนมากก็เป็นมืออาชีพ คือน่าจะเป็นผู้ฝรั่งเข้ามาเยอะ นะ ก็เข้ามาใครก็ไม่รู้เข้ามาซื้อจริงๆเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็มีข่าวเรื่องทางกองทุนใหญ่ๆจะเข้ามาลงทุนประเทศไทย นะแทนที่จะไปที่เวียดนามเนี่ยจะมาที่ไทยกันนะ มันดูแล้วเมื่อข่าวมันจะมาที่หลัง แต่ชาร์ตเนี่ย ลักษณะของชาร์ตมันมาก่อนเรารู้ก่อนเลยว่ามันจะขึ้นนะฮะแล้วลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะอย่างปัจจุบันวันนี้เนี่ย ลักษณะอย่างนี้ bullish มากครับ ใครยังไม่ได้ซื้อซื้อเข้าไปเลย มัน bullish มากนะตอนนี้ แล้วก็
อืม
เลือกกันเอาเอง ลุงดูไอ้หุ้นรายตัวนะฮะ มันส่วนมากมันสวยทั้งนั้นนะเลือกกันเอาเอง นะ
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่นความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจด้วยปรัชญาของชายเดินดินที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้